สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus ครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิว Jurassic World Chaos Theory Season 3 ที่เพิ่งออกฉายไปใน Netflix เมื่อวันที่ 3 เมษายนนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญของ Chaos Theory ซีซั่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วก็ไปดูซีรีส์ก่อนได้นะครับ ก็โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังรีวิวของผมกันเลยครับ Chaos Theory Season 3 นะครับ ก็จะต่อเนื่องกับตอนจบของซีซั่น2 เลยนะครับ ก็คือบรุกลินขึ้นเครื่องบินไปกับโซยานาซานโตสนะครับ แล้วก็ชาวค่ายคนอื่นๆก็ยืนอยู่ตรงสนามบิน แต่พวกเขาก็ได้เจอกับแบรี่นะครับ ซึ่งก็คือคนที่ฝึกแรปเตอร์กับโอเว่นนะครับ แบรี่น่าจะมาตามจับโซยานาซานโตสหรือว่าโบรกเกอร์นะครับ แต่ว่ามาเจอพวกชาวค่ายนูบราก็เลยจะพาไปส่งที่อเมริกา แล้วระหว่างที่กำลังนั่งเครื่องบินนะครับเคนโทรซอรัสที่อยู่บนเครื่องด้วยกันเนี่ยก็เกิดอาละวาดขึ้นมานะครับทำให้เครื่องบินเนี่ยต้องไปตกอยู่ที่อิตาลี แต่ก็โชคดีที่แฟนของเบน GR ที่เขาพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับเป็นคนอิตาลีทำให้พวกเขาก็ไปค้างที่บ้านของแฟนเบนก่อนได้ และในระหว่างที่พักอยู่ที่บ้านของแฟนเบน ลูกของบัมปี้นะครับก็ได้ฟักออกมาจากไข่ และเคนจิก็ได้ตั้งชื่อให้ว่าสมูทตี้ โดยสมูทตี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับแม่ก็คือบัมปี้ แต่ว่าจะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ก็คือเขาบนหัวนะครับ เขาของบัมปี้เนี่ยสองข้างจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็อย่างก็คือสีตัวนะครับสมูทตี้เนี่ยจะมีสีตัวเข้มกว่าของบัมปี้นะครับสมูทตี้จะเป็นสีออกน้ำเงินนะ แต่ว่าบัมปี้จะเป็นสีฟ้า ส่วนบรุกลินนะครับก็ได้ไปที่มอลตากับซานโตส แล้วเราก็ได้เห็นตลาดแอมเบอร์เคลฟอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นไดโนเสาร์ที่เราเห็นในโดมิเนียนอีกครั้งนะครับ เช่นลิสโทรซอรัส อโลซอรัส แล้วก็คาโนซอรัสเขาเดียวดีมอนครับ แล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยไพโรแรปเตอร์เนี่ยมีบทเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ดีแล้วแหละเพราะว่าในโดมิเนียนเนี่ยมีบทน้อยมาก แต่ว่าดีไซน์มันออกแบบมาเท่ แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ดีไซน์ตรงกับหลักวิทยาศาสตร์มากที่สุดแล้วในจูราสสิกนะครับ แต่ว่าในโดมิเนียนเนี่ยโผล่มาไม่ถึงนาทีเองมั้ง ก็เลยเสียดายนะครับ แต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยก็ให้บทเยอะ แล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวด้วยนะครับว่าทำไมโดมิเนียนไพโรแรปเตอร์ถึงหลุดออกมาจากไบโอซินแล้วก็ไปอยู่ตรงทะเลสาบน้ำแข็ง แล้วก็ประมาณตอนที่ 9 ตอนที่ 10 นะครับ เนื้อเรื่องของซีซั่นนี้เนี่ยก็จะไปตรงกับเนื้อเรื่องของโดมิเนียนนะ ก็คือตอนที่โอเว่นกับแคลร์มาที่มอลตานะครับ ซึ่งผมชอบมากๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับตอนแคมป์ครีเทเชียส3ซีซั่นแรกที่เด็กๆจะอยู่บนเกาะนูบรา แล้วเราก็ได้เห็นฉากต่างๆจากหนัง Jurassic World ในอีกมุมนะครับ โดยในซีซั่นนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากต่างๆในโดมิเนียน เช่นฉากที่โซยานาซานโตสขายอทอสแรปเตอร์ให้กับเลนเดลาคอร์ด ฉากที่โอเว่นสู้กับเลนเดลาคอร์ดและไดโนเสาร์ก็หลุดออกมาจากกรงแล้วก็อาละวาดนะครับ และฉากที่โอเว่นขี่มอเตอร์ไซค์หนีอทอสแรปเตอร์โกสกับแพนเทล่า ในโดมิเนียนเราไม่รู้ว่าแบรี่เนี่ยสามารถจับ โซโยนาซานโตสได้ไหม แต่ในนี้ก็มีเฉลยนะครับว่าซานโตสเนี่ยสามารถหนีไปได้ แล้วก็ไปที่คอลอสเซียมเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินของไบโอซินนะครับ แต่ก่อนจะขึ้นเครื่องก็ถูกหยุดโดยผู้ดูแลอทอซิแรปเตอร์ ซานโตสนะครับก็ใช้เรดเพื่อไปฆ่าผู้ดูแล แต่ว่าผู้ดูแลก็สามารถเปลี่ยนเรดให้มาอยู่ฝ่ายเธอได้ และเราก็ได้รู้อีกด้วยว่าไดโนเสาร์ที่ซานโตสสามารถควบคุมได้ไม่ได้มีแค่อทอซิแรปเตอร์แต่ยังมีเจ้าคาโนทอรัสดีมอนอีก แล้ว Final Battle ครับก็จะเป็นการต่อสู้ของคาโนทอรัสดีมอนกับอทอซิแรปเตอร์ทั้ง 4 ตัว และสุดท้ายนะครับดีมอนก็สามารถฆ่าโกสแล้วก็ผู้ดูแลไปได้ทำให้อีก 3 ตัวที่เหลือนะครับต้องหนีไป แต่เบนกับแบรี่ก็มาช่วยได้ทัน แล้วก็ในที่สุดแบรี่ก็สามารถจับโซโยนาซานโตสได้ และบรุกลินก็กลับมาอยู่กับเพื่อนๆอีกครั้ง แต่พวกเขาก็ต้องไปเปิดโปงไบโอซินอีก ในขณะเดียวกันเคนจิกับแซมมี่ที่อยู่อิตาลีก็ได้รู้ว่าบัมปี้นะครับก็ถูกจับไปที่ไบโอซินวัลเล่ทำให้พวกเขาก็ต้องไปที่ไบโอซินเหมือนกัน แล้วก็ในซีซั่น4นะครับ 6 สหายนูบ้าก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และเราก็น่าจะได้เห็นฉากจากครึ่งหลังของโดมิเนียน และอาจจะเจอไดโนเสาร์ที่อยู่ที่ไบโอซิน เช่นเซฟนะครับกิกาโนโตซอรัส เล็กซี่ แล้วก็เทอริซิโนซอรัสอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายนะครับ Chaos Theory Season 3 ผมให้คะแนนไปที่ 9.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ก็โอเคนะครับ นี่ก็คือรีวิว Jurassic World Chaos Theory Season 3 ของผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Mightysaurus ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ